สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็จะมาให้น้องนำโชคจับตัวเลขให้นะคะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นำโชคมาจับตัวเลขให้หน่อยเร็วงวดวันที่ 16 มีนาคม วันนี้ขอแม่นๆนะ
หมายเลข 0ค่ะ โชคมานี่เร็ว โชคมานี่เร็ว โชค เอาหมดเลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เอามาเลย อ่ะ เดี๋ยวให้รางวัล อ่ะ มาละ หมายเลข 4ค่ะ อีกตัวหนึ่ง ลงมา อ่ะเดี๋ยวให้รางวัลเนี่ย หมายเลข8ค่ะ
สำหรับตัวเลขที่เจ้านำโชคจับให้ในวันนี้ก็คือหมายเลข048นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ
เจอน้องเปล่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ